สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เรามารีวิวการติดตั้งจอ Android BMW F สามสิบ นะครับ แอดมินก็ทำการปลดล็อก coding ให้ครบทุกอย่างนะครับ ระบบเดิมก็ยังใช้งานได้นะครับ โอเค ไปจอ Android นะครับ ก็ Netflix นะครับ ใช้งานได้ YouTube นะครับ เช่นเดิม Disney Plus นะครับ เปิงไม่พบอินเทอร์เน็ต อ่า Joox ก็เต็มจอนะครับ ที วี ออนไลน์ by เอ เอส Play นะ ก็ดูได้ครบทุกช่องนะครับ ชัดแจ๋ว จอตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของตรุษจีน ความคมชัดสูงมากแล้วกว่าเดิมอีก แล้วก็ความสว่างเป็นนิตที่สูงมาก สว่างมากนะครับ กล้องมองหลังก็ชัดเจน ชัดจริงๆครับ
ค่ะ
Full เอช ดี นะครับ เลนส์ของ Sony นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ
เราก็เลยต้องเพิ่มโซนนะคะ คือวางทุ่นป้องกันไม่ให้ค
แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ อ่า เราทำสองจอให้ดูก่อนดีกว่า อะไรดี เอา YouTube YouTube กับ เอ เอส Play แล้วกันเออเดี๋ยวนี้เอา Map มา Map Map ก็คนนึงก็ดูไป คนนึงก็ดู Map ไปนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อ Eakcoding ได้นะครับ จอสินจอ Android BMW กับ Benz เรานำเข้าโดยตรงจากโรงงานที่ผลิตเลยนะครับ มีใบ Certification การันตีฮาร์ดแวร์แท้แน่นอน ไม่ได้low grade ฮาร์ดแวร์ลงมา เพื่อขายราคาถูกกว่าเราไม่ใช่เลยครับ ก็สินค้ามีรับประกันนะครับ มีปัญหาก็มาที่นี่ได้นะครับ โรงงานของเราเอง แล้วก็สาขาทุกสาขาทั่วประเทศไทยทุกภาคนะครับ มีครบหมด โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ